Eng Channel สวัสดีค่ะ ยิหวาดาตัง เมื่อเสือหวัด เนียม แช่ม และขุนยอด เป็นเพื่อนเรียนที่เขาพรมรุ่นเดียวกัน ขุนยอดเคยสัญญากันไว้ว่า เมื่อโตขึ้นจะให้ลูกชายของเขาผูกดองแต่งงานกันกับลูกสาวของเสือหวัด ขุนยอดชวนให้เสือหวัดส่งลาซอไปเรียนที่เขาพรมพร้อมกับเยี่ยม แต่เสือหวัดปฏิเสธ คืนที่ลาซอนอนซม กายเพชรปรากฏตัวรักษาให้ ส่วนความสัมพันธ์ของเยี่ยมกับยิหวาก็เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาต่างมอบดอกไม้ให้แก่กันและกัน เพื่อแทนมิตรภาพที่ดีของเรา เธอเห็นเยี่ยมเป็นเพื่อนคนแรกของเธอ และยิหวาได้เรียกเยี่ยมว่าไอ้เบ๋อ ส่วนเยี่ยมก็เรียกยิหวาว่าอ้อร้อ ทั้งคู่ต่างรู้สึกดีต่อกัน โดยที่ต่างฝ่ายไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร เยี่ยมที่รู้สึกชอบยิหวามาก จึงแอบมาวาดรูปใบหน้าของยิหวา จนแย้มมาเห็นเข้าก็อดสงสัยไม่ได้ว่าผู้หญิงในรูปนี้เป็นใคร จึงแย่งรูปภาพนั้นมาเพื่อจะเค้นถามว่าใช่คนรักของเยี่ยมหรือไม่ แย้มไม่รอช้า รีบตะโกนบอกแม่อิ่มไปว่า แม่ พี่เยี่ยมมีคนรักแล้ว หนูจะมีพี่สะใภ้แล้ว อิ่มตื่นเต้นดีใจตามไปด้วย ย้อนถามลูกชายกลับไปว่า ลูกสาวบ้านไหน ทำไมไม่เห็นบอกแม่เลย เยี่ยมจึงบอกว่า เขายังไม่รู้ว่าเธอเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ชื่ออะไร ด้านลาซอก็เริ่มสงสัยว่า คืนที่เขาฆ่าหมูป่าได้อะไรกันแน่ที่ช่วยเขาเอาไว้ โดยที่ไม่รู้ว่ามีใครคนหนึ่งคอยช่วยเหลือเขาเอาไว้ ลาซอสงสัยเรื่องหินปะการังสีดำที่ได้มาจากเสือผุด ไม่ใช่ของแท้ จึงมาถามจากหลวงพ่อที่วัด จนรู้ความจริงว่าหินนั้นไม่มีอานุภาพใดๆเลย ทำให้เขาแค้นใจที่ถูกหลอกใช้จนเกือบตาย เมื่อยิหวาออกมาหาซื้อของที่ตลาด และได้พบว่ามีทาสกำลังถูกทารุณ จากการถูกสั่งให้เป็นเป้านิ่งให้ชาวบ้าน นำปางนูมายิงใส่ ยิหวาทนไม่ได้ เอ่ยปากขอร้องให้ปล่อยตัวทาส โดยขอลองปาเป้าด้วยมีด เพื่อไถ่ตัวทาส แต่เจ้าของทาสกลับไม่สนใจ และเย้ยยิหวาว่าตัวเองเป็นเจ้าของทาสจะทำอะไรก็ได้ ซึ่งในตอนนั้นเยี่ยมที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์ที่ยิหวากำลังมีเรื่อง เพื่อช่วยเหลือทาสที่กำลังถูกแกล้ง เยี่ยมจึงยื่นมือเข้าไปช่วย และยุให้พ่อค้าทาสรับข้อตกลงของยิหวาจนได้ ขณะเดียวกัน เยี่ยมก็ได้ช่วยจับโจรขโมยสร้อย ให้เดือนลูกสาวของเจ้าเมืองด้วงด้วย สร้างความประทับใจให้กับเดือนเป็นอย่างมาก ลาซอได้พบกับเดือน และรู้สึกถูกตาต้องใจในความงาม เขาอยากทำความรู้จักกับเธอ แต่เขากลับแสดงกิริยาไม่ให้เกียรติด้วยการเข้าไปโอบกอดเธอ และทำเหมือนล่วงเกินเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกัน เยี่ยมได้มอบสร้อยเครื่องรางให้ยิหวาเพื่อบอกให้รู้ว่าเขาชอบเธอ การพบกันของยิหวากับเยี่ยม ทั้งสองผูกพันกันจากการช่วยเหลือผู้คนในชุมชน และการเห็นคุณค่าของกันและกัน เมื่อยิหวาพาเพื่อนสาวอีกคนออกมาเดินตลาด ก็บังเอิญเจอกับปั้นและช้าง ทั้งสองทักทายกันอย่างคุ้นเคย เพราะแช่มกับเสือหวัดเป็นศิษย์ของสำนักเขาพรหมเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นยิหวาปั้นและช้างก็ได้เจอไอ้แสงบ่าวคนสนิทของขุนแพ่งมารีดไถเงินชาวบ้าน ทำให้ยิหวาปั้นและช้างต้องเข้าไปช่วยชาวบ้าน ขู่ไอ้แสงและพวกไม่ให้มาหาเรื่องก่อความวุ่นวายอีก ทำให้แสงเกิดความไม่พอใจ จึงเกิดมีปากเสียงกับยิหวา และเกิดการทำร้ายต่อสู้กัน จนปั้นต้องเข้าไปช่วยยิหวาต่อสู้กับพวกของไอ้แสง ยิหวาจัดการปามีดใส่ไอ้แสง ทำเอาไอ้แสงตกใจกลัวขึ้นมา จึงยอมถอยหนีกลับไปก่อน เมื่อปั้นกับช้างเห็นยิหวามีวิชาปามีดก็ตกใจ จึงมาถามกับแช่ม พอเห็นแช่มปาตะไกใส่ไอ้แสงเมื่อครั้งก่อน แช่มจึงยอมสารภาพว่าเขามีความถนัดด้านการปามีด เพราะเคยเป็นศิษย์ของสำนักเขาพรหมรุ่นเดียวกับเสือหวัด โดยที่ช้างไม่เคยรู้มาก่อนว่า แช่มพ่อของเขาเป็นคนมีความสามารถ และมีวิชาป้องกันตัวมาเหมือนกัน ไม่ใช่ช่างตัดผมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอย่างที่คนทั่วไปเข้าใจ ปั้นช้างและเพื่อนของยิหวาต่างตกใจมาก แช่มจึงขอให้ทุกคนอย่ากระตกกระตากไป และปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขามีวิชาป้องกันตัวเพื่อความปลอดภัย เมื่อลาซอไปขุดเจอบุตรหรือสมุดข่อยโบราณที่ซ่อนเอาไว้ใต้ดิน ลาซอนำสมุดข่อยอาคมมาแอบท่องคาถาอยู่ในกระโจม ยิหวาที่ซุ่มดูอยู่ด้านนอก ก็แอบเห็นพี่ลาซอกำลังท่องคาถาบางอย่างอยู่ เสือหวัดกับเลียมที่รู้ก็บุกเข้าไปขัดขวาง ในระหว่างที่ลาซอกำลังฝึกร่ายเวทมนต์สายดำอยู่ เสือหวัดเข้ามากระชากตัวลาซอให้ถอยออกไป จากนั้นเขาก็นำกริชขึ้นมาแทงไปที่สัตว์มีพิษนั้นทันที ก่อนจะนำมันออกไปเผาทิ้งในกองไฟ เพื่อทำลายอาคมมนต์ดำให้สิ้นซาก หวังปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกไป เรื่องอัปปีจันไรจะได้ไม่เกิดขึ้นในชุมเสืออีก ซึ่งในตอนนั้นยิหวากับหนุ่ยก็ช่วยกันรั้งตัวลาซอเอาไว้ ไม่ให้เข้าไปขัดขวางเสือหวัด ลาซอผิดหวังที่พ่อไม่ยอมให้เขาฝึกวิชาอาคม จึงแอบเรียนวิชากับกายเพชรที่ช่วยสอนอาคม และใส่เวทให้ กายเพชรปรากฏตัวออกมา ตรงเข้าไปบีบคอลาซอบอกไปว่า อยากเรียนอาคมนักใช่ไหม เดี๋ยวกูจะสอนมึงเอง ลาซอตกใจมากและจำได้ว่ากายเพชรคือคนที่เขาเจอในป่าตอนที่ออกไปล่าพญาหมูป่าและเป็นคนช่วยรักษาแผลให้ด้วย กายเพชรจึงใช้กริชกรีดเลือดในตัวเขาให้เข้าไปอยู่ในกายของลาซอ บอกไปว่าจำไว้นะเลือดกูอยู่ในกายมึงเพื่อหวังชักนำและควบคุมลาซอโดยที่ลาซอยังไม่รู้ว่ากายเพชรเป็นศิษย์สำนักเขาพรมรุ่นเดียวกับพ่อของเขา ลาซอที่ร้อนวิชาก็เกิดความคึกคะนองจึงทำให้เขาต้องฆ่าคนในชุมเสือจนถึงแก่ความตายทำให้เสือหวัดไม่พอใจมากที่ลาซอไม่เชื่อฟังตนจึงคิดจะลงโทษลาซอเขาคิดจะยิงลาซอแต่แล้วก็ทำไม่ได้จึงส่งให้ลาซอไปเรียนอาคมกับพ่อเฒ่าหัวพุทธที่เขาพรมแทนยิหวาสงสารพี่ชายจับใจแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้จึงกอดล่ำลากันก่อนที่ลาซอจะเดินทางไปกับหนุ่ย ส่วนความผูกพันของยิหวากับเยี่ยมก็ค่อยๆสานสัมพันธ์พัฒนาเป็นความรักที่บริสุทธิ์และจริงใจ ยิหวามอบสร้อยเขี้ยวพญาหมูป่าให้กับเยี่ยมเพื่อจะช่วยคุ้มครองให้เขาแคล้วคลาดปลอดภัยขุนยอดพาเยี่ยมลูกชายไปเรียนอาคมกับพ่อเฒ่าหัวพุทธที่เขาพรม พ่อเฒ่าหัวพุทธได้มอบลายแทงให้เยี่ยม บอกว่าลายแทงนี้จะนำเองไปยังถ้ำเหล็กไหลไลโกกเองจงใช้เหล็กไหลไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เยี่ยมได้นำลายแทงนั้นมายื่นให้ยิหวาดูการไปที่นั่นมันอันตรายมากแต่เธอก็พร้อมจะเสี่ยงตายไปกับเขาต่อให้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกเธอก็จะไปกับเขา เยี่ยมกับยิหวาจึงเดินทางไปยังถ้ำเหล็กไหล การเดินทางไปนำตัดเหล็กไหลออกมานั้นคนธรรมดาไม่สามารถทำได้เนื่องจากมีเจ้าป่าเจ้าเขาคอยปกปักรักษาอยู่ และพร้อมจะเข้าทำร้ายผู้ที่เข้าไปเอาได้ทุกเมื่อหากผู้นั้นไม่ใช่คนดีมีบุญหรือมีวิชาอาคมที่แกร่งกล้ามากพอ การจะนำเอาเหล็กไหลไปใช้นั้นจะต้องใช้น้ำผึ้งชโลมก้อนเหล็กไหลจากนั้นใช้ไฟลนเพื่อให้เหล็กไหลยืดตัวออกมากินน้ำผึ้งพร้อมกับเล่นไฟไปด้วย ลนไฟเหล็กไฟเอาไว้จนกระทั่งมีขนาดบางเท่าเส้นด้ายจึงจะตัดให้ขาดออกจากกันได้ เยี่ยมเป็นคนที่มีบุญมากเป็นคนดีมีคุณธรรมถึงได้ครอบครองเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์เมื่อเยี่ยมได้เหล็กไหลมาแล้วพ่อเฒ่าหัวพุทธจึงทำพิธีเพื่อให้เหล็กไหลฝังเข้าไปอยู่ในตัวของเยี่ยม แต่ในระหว่างฝึกวิชาไสยเวทก็มีผีป่านางไม้เข้ามาคอยขัดขวางทำร้ายเขาทำให้เยี่ยมต้องใช้วิชาไสยเวทเพื่อปราบผีสาวตนนั้นให้ถอยหนีไป แต่แล้วเยี่ยมที่ร้อนวิชาจึงอยากฝึกวิชาเพื่อลองวิชาคงกระพัน เสือหวัดบอกเยี่ยมว่าเองเป็นคนดีมีคุณธรรมถึงได้ครอบครองเหล็กไหล แต่ห้ามใช้ของศักดิ์สิทธิ์ในทางที่ผิดเด็ดขาด เยี่ยมไม่ฟังจึงปล่อยพลังระเบิดหน้าผาจนยิหวาเสือหวัดและเนียมที่ยืนอยู่ก็แทบไม่อาจต้านทานได้ ซึ่งลาซอก็ได้ฝึกวิชาหายตัวด้วยเช่นกัน เยี่ยมใช้วิชาหายตัวได้มาทำร้ายเสือหวัดด้วยสร้างความตกใจให้ทั้งยิหวาและเสือหวัดเป็นอย่างมาก ซึ่งความสัมพันธ์ของเยี่ยมกับยิหวาก็ต่างยิ่งเกิดความผูกพันจนสนิทสนมกันมากขึ้น ส่วนเสือใหญ่กับพรรคพวกก็ได้ร่วมมือกันกับพวกของเสือหวัดเข้าไปบุกปล้นเจ้าสัวทองอยู่เพื่อปราบปรามพวกใช้อิทธิพลด้านมืดให้หมดสิ้นไป เสือหวัดเอายิหวามาฝากให้แช่มรับเลี้ยง เจ้าเมืองเป็นคนไม่ดี ช้างจึงช่วยยิหวาหาหลักฐาน ช้างปลอมตัวแจกใบปลิวให้ชาวบ้านชุมนุมกัน และไล่เจ้าเมืองออก ช้างอยากให้เจ้าเมืองโดนจับ ลาซอฝึกวิชาไสยเวทและอาคมกับกายเพชรจนเก่งขึ้น จนเสือผุดเริ่มสงสัย จึงไปบอกแพะกับด้วง ลาซอจึงปลอมเป็นแพะไปฆ่าเสือผุด เพราะแค้นที่เคยโดนลวงหลอกให้ไปเกือบตาย ลาซอเริ่มฆ่าคนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเสือหวัดเห็นและรู้ว่า ลาซอแอบเรียนวิชาการต่อสู้กับกายเพชร เสือหวัดคิดว่าลาซอคงกู่ไม่กลับแล้ว จึงจัดการกับกายเพชรไปขังไว้ที่จวนเจ้าเมืองท่าคีรี ที่มีคุกใต้ดิน กายเพชรรออยู่ในคุกใต้ดิน โดยใช้ยันของเสือหวัดสะกดไว้เพื่อกันหนี เพราะกายเพชรกับลาซอมีหัวใจเชื่อมกัน ทั้งยังพยายามยับยั้งไม่ให้ลาซอต้องถลำลึกไปมากกว่านี้ เมื่อความรักของยิหวากับเยี่ยมต้องเผชิญกับความจริงที่ยากจะยอมรับ จุดเริ่มต้นรักในรอยแค้น ที่ครอบครัวของเยี่ยมถูกฆ่ายกครัว เหลือเพียงเยี่ยมเท่านั้นที่รอดชีวิต โดยที่เยี่ยมเข้าใจว่าเป็นฝีมือของเสือหวัดและลาซอ ความแค้นในครั้งนี้ฝังรากลึก เปลี่ยนเด็กหนุ่มที่สดใส มีเป้าหมายที่อยากจะเป็นหมอรักษาคน ให้กลายเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอาฆาตแค้น จนทำให้เยี่ยมต้องเดินทางไปหาพ่อเฒ่าหัวพุทธที่เขาพรหมเพื่อร่ำเรียนวิชาอาคม ไว้รอคอยเวลาที่จะได้ล้างแค้น นอกจากการแก้แค้นแล้ว เยี่ยมจะเรียนวิชาอาคม เพื่อจะไปช่วยเหลือคนอื่นด้วย เมื่อเยี่ยมได้ฝึกวิชาจนมีความเก่งชำนาญแล้ว เยี่ยมจึงแอบย่องบุกไปยังชุมเสือ เขาเจอลาซอ และคิดจะใช้ปืนยิง จนเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่จังหวะนั้นยิหวาก็เข้ามาขวางเอาไว้ เยี่ยมจึงบอกกับยิหวาไปว่าไอ้เสือหวัดพ่อของเองฆ่ายกครัวบ้านข้า ข้าเห็นกับตาของข้าเอง ยิหวาที่ได้ฟังดังนั้นจึงบอกกับเยี่ยมไปว่าข้าทนอยู่กับคนที่คิดจะฆ่าพ่อฆ่าพี่ชายของข้าไม่ได้หรอก เมื่อเยี่ยมรู้ความจริงว่ายิหวาเป็นลูกสาวของเสือหวัดความแค้นที่ฝังลึกในใจ ทำให้เขาไม่อาจยอมรับความจริงนี้ได้เยี่ยมเลือกตีตัวออกห่างจากยิหวาและปล่อยให้ความโกรธเกลียดจากอดีตกลับมาครอบงำชีวิตอีกครั้งขณะที่ยิหวาก็เริ่มสับสนและเจ็บปวดกับการเปลี่ยนแปลงของคนที่เธอรัก ยิหวาไม่เชื่อว่าพ่อและพี่ชายของเธอจะฆ่าคนบริสุทธิ์ตายได้ เธอจึงต้องพยายามหาทางพิสูจน์ให้เยี่ยมชายที่เธอรักได้รู้ความจริงเช่นกัน เยี่ยมที่แค้นใจและเชื่อว่าเสือหวัดกับลาซอฆ่าครอบครัวของเขา จึงพูดกับตัวเองว่าไอ้เสือหวัดกับลูกชายมันต้องชดใช้อย่างสาสม เยี่ยมบุกไปหาลาซอเพื่อจะล้างแค้นบอกไปว่าวันนี้คือวันตายของมึงลาซอที่ไม่กลัวจึงบอกไปว่ามึงมีดีอะไรมึงก็งัดออกมาสองคนต่อสู้กันแต่แล้วลาซอก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำถูกเยี่ยมคิดจะใช้มีดพร้าเตรียมจะฆ่าลาซอแต่แล้วก็เปลี่ยนใจเพราะยิหวาขอไว้ และแล้วเมื่อยิหวาได้เจอเยี่ยมอีกครั้งเยี่ยมจึงบอกไปว่าไม่มีไอ้เบลอคนเดิมอีกต่อไปแล้วมีแต่ไอ้เยี่ยมลูกชายของขุนยอดที่ถูกไอ้เสือหวัดกับลูกชายฆ่ายกครัวเท่านั้น ยิหวาจึงบอกว่าข้าไม่มีวันยอมให้เอ็งทำอะไรพ่อข้ากับพี่ข้าหรอกเยี่ยมเจ็บปวดมากเมื่อพบว่าผู้หญิงที่เขารักคือลูกสาวของศัตรูที่ฆ่าครอบครัวตัวเอง เขาจึงยอมถอดสร้อยเขี้ยวพญาหมูป่าคืนแก่ยิหวา และตัดขาดจากเธอ ยิหวาตัดสินใจสืบหาความจริงเกี่ยวกับอดีตของพ่อเพื่อพิสูจน์ว่าเสือหวัดไม่ได้เป็นคนเลวอย่างที่ใครกล่าวหาการสืบค้นทำให้เธอพบพิรุธหลายอย่างและเริ่มตระหนักแล้วว่าเหตุการณ์ในอดีตอาจถูกบิดเบือน ขณะเดียวกันเยี่ยมที่ถูกกลุ่มผู้มีอำนาจในเมืองชักใยและปลุกปั่นความแค้นเพื่อให้เขาเป็นเครื่องมือปกปิดความผิดของคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ฆ่ายกครัวเยี่ยมร่ำเรียนวิชาไสยเวทจนเก่งมากขึ้น และหาโอกาสกลับมาจัดการกับลาซออีกครั้งเยี่ยมตัดสินใจลงมือคิดจะฆ่าลาซอเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับครอบครัว เขาใช้อาคมทำร้ายไปที่หัวใจของลาซอโดยหารู้ไม่ว่าหากเขาฆ่าลาซอให้ตายยิหวาก็ต้องตายตามไปด้วยเพราะฝาแฝดสองคนนั้นมีชะตาเชื่อมโยงสื่อถึงกันหากคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งก็ต้องตายตาม ยิหวาที่เห็นก็วิ่งเข้ามาห้ามและรู้สึกเจ็บที่หัวใจตามไปด้วย เยี่ยมที่เป็นห่วงยิหวาจึงหยุดทำร้ายลาซอและตรงเข้าไปดูอาการของยิหวาทันทีซึ่งในตอนนั้นก็มีเสือหวัดและแช่มรีบเข้ามาช่วย ส่วนลาซอก็ถูกกายเพชรครอบงำถลำลึกกับไสยเวทมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความหวังว่าจะปกป้องครอบครัวและลบล้างคำทำนาย แต่ยิ่งใช้พลังเหล่านั้น เขาก็ยิ่งสูญเสียตัวตนและเริ่มตระหนักว่าการกระทำของเขากำลังนำพาความสูญเสียมาสู่คนรอบข้าง เยี่ยมยิหวาหวัดและแช่ม ต่างตกใจเมื่อรู้ว่าเนียมตายแล้ว ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยว่า ผู้มีอำนาจในเมือง เจ้าเมืองด้วง คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมทั้งหมด ใช้คำทำนายและความเชื่อเป็นเครื่องมือควบคุมผู้คน และใส่ร้ายเสือหวัดให้เป็นแพะรับบาป เพื่อกำจัดศัตรูและรวบอำนาจไว้กับตนเอง สุดท้ายผู้มีอำนาจที่แท้จริงก็ถูกโค่นล้ม ชุมชนหลุดพ้นจากความกลัวที่ครอบงำมานาน เพื่อกำจัดศัตรู เยี่ยมรู้ความจริงว่าเหตุการณ์ฆ่ายกครัวเป็นฝีมือของกายเพชร ที่ครอบงำให้ลาซอร่วมมือด้วย กายเพชรแปลงกายเป็นเสือหวัด เพื่อทำร้ายขุนยอดแม่อิ่มและแย้มนั่นเอง กายเพชรกลับมาคิดจะฆ่ายิหวา แต่เยี่ยมกลับเอาตัวปกป้องยิหวาเอาไว้ จนทำให้เยี่ยมได้รับบาดเจ็บ สุดท้าย ลาซอเลือกเสียสละชีวิตของตน เพื่อเปิดเผยหลักฐานทั้งหมด เป็นการยุติคำทำนาย และผลกรรมของไสยเวทที่เขาใช้มา การเสียชีวิตของลาซอ สร้างความเจ็บปวดอย่างที่สุดให้กับยิหวา และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เยี่ยมตระหนักว่า ความแค้นที่เขายึดถือมาตลอดนั้น เกิดจากความเข้าใจผิด เสือหวัดได้รับการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในที่สุด แต่บาดแผลจากอดีต และการสูญเสียลูกชายทำให้เขาไม่อาจมีชีวิตต่อไปได้ จึงตัดสินใจจบชีวิตด้วยอาคมของตัวเอง โดยการใช้กริชกรีดไปที่หน้าอกของเขา ส่วนปั้นที่ฝันอยากเป็นโปริสเขาก็ได้เป็นโปริสสมใจ แต่สุดท้ายพ่อก็ต้องมาตายด้วยน้ำมือของอำนาจมืด เยี่ยมยอมรับความผิดพลาดของตน เลือกออกเดินทางเพื่อชดใช้สิ่งที่เคยทำผิด และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น แทนการใช้ชีวิตด้วยความแค้น ยิหวาเลือกดูแลชุมชน สืบทอดความดี และความจริงของครอบครัว ยิหวาและเยี่ยมได้พบกันอีกครั้ง ทั้งคู่กอดกันด้วยความดีใจ ความแค้นจบลงด้วยความจริง ความเข้าใจ และการให้อภัย คืออิสรภาพที่แท้จริงของหัวใจ ทั้งสองยังคงรักกัน และเดินหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อไปอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์ หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ